แล้วก็เราก็สามารถจะ touch ลื่นๆ ดูได้ลื่นๆ อย่างนี้เลยครับ จุดที่ผมค่อนข้างชอบก็คือหน้าจอนะครับ หรือใครนะครับจะเอาไว้ดู story นะครับ เราก็กดเข้าไปดูอย่างนี้ได้เลยครับนี่ การค้นหานะฮะก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับปึ๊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 บเร็วๆดูครับ เราเนี่ยสามารถจะเปิดเสียงได้สูงสุดนะครับ สามารถเปิด volume ได้สูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเพื่อนๆ นี่ โอ้โห ดังกระหึ่มเลยนะ มาดูฮะ แล้วก็ลองดูนะครับ การ touch การกด skill ครับ ก็กดได้แม่นๆ อย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่ เดินแบบใช้ skill รัวๆ อย่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ และนี่คือ vivo Y สามสิบหก ครับ มือถือรุ่นใหม่จากแบรนด์ vivo นั่นเองครับ มือถือรุ่นนี้ครับ ดีไซน์มาได้สวยมากๆครับ มีความเหลี่ยมๆเรียบๆนะครับ แล้วก็มีการลบขอบเนี่ยเวลาจับเนี่ยก็จะไม่บาดมือ แล้วก็จับได้กระชับมือนั่นเองครับ มือถือรุ่นนี้ครับดีไซน์มาแบบเรียบหรูดูแพงอ่ามีสีเลือกสองสีครับ จะมีสีดำแล้วก็สีเขียวน้ำทะเลที่ผมถือรีวิวอยู่ตรงนี้นั่นเองครับสำหรับสีเขียวนี้นะครับก็สวยมากเนาะ มันจะมี texture ของฝาหลังตรงนี้ครับเพื่อนๆ มันสามารถสะท้อนแสงได้นะครับ มันจะไม่ใช่เป็นสีเขียวเฉพาะสีเขียวอย่างเดียวนะ เพื่อนๆลองดูนะ มันจะมีแบบรายละเอียดต่างๆนะครับ มีกราฟิกอยู่ตรงนี้ด้วยนะ คือสวยมากๆครับสำหรับฝาหลังเนาะ มือถือรุ่นนี้นะครับ รอบๆตัวเครื่องเนี่ยฝั่งนี้ครับก็จะเรียบๆไม่มีอะไรครับ ด้านบนครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน ตรงนี้ครับก็จะเป็นถาดซิมนั่นเองครับสำหรับถาดซิมเนี่ยเป็นแบบสามสล็อตครับ ใส่ได้สองซิมแล้วก็หนึ่ง เอส ดี card ฝั่งนี้ครับก็จะเป็นปุ่ม volume นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง ถัดลงมาครับเป็นปุ่ม power ด้านล่างครับก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล ไมโครโฟนสนทนา แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นพอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ให้ลำโพงมาหนึ่งตัวนั่นเองครับ หันมาที่หน้าจอกันบ้างครับ มือถือรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ครับ เป็นจอแบบเจาะรูครับเพื่อนๆที่มีกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล และกล้องหลังครับให้มาทั้งหมด สอง ตัวครับที่นูนๆมาตรงนี้นั่นเองครับ เลนส์หลักครับให้ความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ bokeh อีก สอง ล้านพิกเซลครับ มือถือรุ่นนี้ครับบอกเลยครับว่ากล้องเนี่ยน่าสนใจมากๆครับ เราออกไปทดสอบกล้องกันด้านนอกเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ
ตอนนี้ครับผมออกมาอยู่ด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่คือ skin tone โดยกล้องหน้าครับ บอกเลยครับว่าถ่ายคนออกมาได้สวยมากๆครับ นี่มีความขาวอมชมพู แล้วก็ฉากหลังความอิ่มสีอะไรต่างๆครับก็มีความสดใสครับ เรามาดูกันที่ skin tone โดยกล้องหลังกันบ้างครับสำหรับ skin tone โดยกล้องหลังครับก็มีความอิ่มสี มีความสดใสประมาณนี้เลยนะครับโหมดกลางคืนโดยกล้องหน้าครับก็จะมีการปรับ beauty นะครับมีการขัดผิวปรับได้ค่อนข้างเยอะครับหันไปที่กล้องหลังกันบ้างครับสำหรับกล้องหลังครับก็จะไม่มีการทำ retouch ใบหน้าอะไรมาให้นะฮะแต่จะมีฟิลเตอร์มาให้แทน ซึ่งฟิลเตอร์ครับก็มีมาให้ค่อนข้างเยอะเลยครับ มีแสงต่างๆให้เราเนี่ยสามารถปรับใช้ได้นั่นเองครับ มาดูกันที่การถ่ายภาพ portrait หรือว่าการถ่ายภาพบุคคลกันบ้างครับ ตรงนี้ครับค่า F ครับเป็นการปรับการละลายฉากหลังนั่นเองครับ เราเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะให้ละลายมากละลายน้อยตรงนี้ครับก็จะมีการทำ retouch ใบหน้ามาให้ครับ แล้วตรงนี้ครับก็จะเป็นฟิลเตอร์ ซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้นะครับบอกเลยครับว่าเยอะใช้ได้แล้วก็สวยด้วยนะฮะด้านบนครับก็จะมี เอช ดี อาร์ มาให้ด้วยครับอุ้ยถือว่าดีนะครับในการถ่ายภาพบุคคลและมี เอช ดี อาร์ มาให้นะครับเพราะว่าถ้าเราถ่ายย้อนแสงเนี่ยมันก็จะมีการปรับแสงให้กับเราอัตโนมัตินั่นเองครับเราสามารถเลือกที่จะเปิดหรือว่าปิดได้ด้วยนะ หันไปที่กล้องหลังกันบ้างครับ ภาพบุคคลโดยกล้องหลังก็จะมีการปรับค่า F นะครับ ก็จะมีฟิลเตอร์เพิ่มเติมมาให้นะครับ ก็คือ bokeh นั่นเองครับ เป็นการทำละลายฉากหลังในรูปแบบต่างๆนะครับ ทั้งหัวใจรูปดาวหรือว่าผีเสื้อนะครับ หรือว่าซากุระเนาะก็มีให้เราเนี่ยเลือกปรับได้นั่นเองครับ นอกจากนั้นครับเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำ retouch ใบหน้าได้ ซึ่งปรับได้ค่อนข้างเยอะฮะ เรามาดูที่โหมดถัดไปครับนั่นก็คือโหมดภาพถ่ายนั่นเองครับสำหรับโหมดภาพถ่ายเนี่ยก็จะไม่มีการทำ retouch ใบหน้ามาให้นะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์มาให้พร้อมกับเอฟเฟกต์แสงนะฮะด้านบนเนี่ยก็จะมี เอช ดี อาร์ มาให้ สำหรับกล้องหลังนะครับก็จะมี เอช ดี อาร์ แล้วก็ฟิลเตอร์มาให้นะครับฟิลเตอร์ที่มีมาให้ครับก็เหมือนกับกล้องหน้าเลยนะฮะนี่ สำหรับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าครับเราเนี่ยถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมครับอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะฮะและนอกจากนั้นครับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าครับก็จะมีการทำ retouch ใบหน้า แล้วก็จะมีฟิลเตอร์มาให้ครับก็จะมีเป็นสไตล์สไตล์เนี่ยเยอะมากครับซึ่งสไตล์ตรงนี้ครับก็จะเป็นการปรับในส่วนของการตกแต่งใบหน้าเพิ่มลิปสติกอะไรให้ด้วยนะครับ ส่วนฟิลเตอร์นะครับก็จะมีการปรับแสงต่างๆให้กับเรานะครับนี่และนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุดครับ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม โดยกล้องหน้า ฉากหลังท้องฟ้าครับก็เห็นชัดเจนอย่างนี้ครับ และก็ใบหน้าของเราครับ ก็จะมีการปรับ beauty ให้เล็กน้อย เวลาเดินไปถ่ายไปความนิ่งก็จะได้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าสมมติเราแพนกล้องเร็วๆครับปึ๊บ ปึ๊บฉากหลังครับก็จะมีการยืดให้หน่อยๆนะ มีการหน่วงๆนิดนึง แต่ถ้าเราเอาไว้ถ่ายลง TikTok นะครับ เอาไว้ถ่ายลง Facebook เนี่ย รุ่นนี้ก็ถือว่าเอาอยู่เลยครับ แล้วก็กล้องหลังครับ เราเนี่ยถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะใช้เป็น หกสิบ เฟรมเนี่ย มันก็จะ drop ความละเอียดลงมาครับ อยู่ที่ เอช ดี นั่นเองครับ และตรงนี้ครับเราเนี่ยสามารถจะเปิดเป็นโหมดการกันสั่นได้นะครับ แต่ frame rate นะครับก็จะ drop ลงมาอยู่ที่ สามสิบ เฟรมนั่นเองครับ นอกจากนั้นครับก็จะมีเป็นการทำ retouch ใบหน้ามาให้ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์มาให้นะครับ และนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหลังที่ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรม ความนิ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เดินไปถ่ายไป เดินถอยหลังปุ๊บ การแพนกล้องครับ ฟึบ ปึ๊บ นี่ ก็จะมีอาการหน่วงหน่อยๆนะครับ แต่ถามว่าการเดินไปถ่ายไปมีความนิ่งไหมผมบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างนิ่งใช้ได้เลยครับ แล้วก็ skin tone เนี่ยถือว่าสวยนะ เอาไว้ถ่ายคลิป ไว้ลง TikTok ไว้ลง Facebook ต่างๆ ไว้ลง Reel เนี่ยถือว่าโอเคเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ skin tone เนี่ยเด่นเลยนะ สวยจริงๆนะครับ skin tone รายละเอียดต่างๆ ความคมของวิดีโอถือว่าพอใช้เลยนะ เรามาดูกันที่โหมดเพิ่มเติมกันบ้างครับ สำหรับโหมดเพิ่มเติมครับ ก็จะมีเป็นการรับแสง สอง เท่า โหมด Slow Motion โหมดความละเอียดสูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซล โหมด Live Photo โหมด Time Lapse โหมด Panorama และก็โหมด Pro โหมดถ่ายเอกสารนั่นเองครับ
จากที่เราออกไปทดสอบถ่ายรูปกันมาครับ กล้องรุ่นนี้บอกเลยนะครับว่าจุดที่ผมค่อนข้างชอบก็คือตอนที่ถ่ายคนครับเซลฟี่เนี่ยถ่ายยังไงก็ดูดีนะ นี่มาดูกันที่สเปคภายในตัวเครื่องกันบ้างครับสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ Android สิบสาม ครับ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบสาม ซี พี ยู ครับใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ แรมที่ให้มาครับให้มาถึง แปด แล้วก็สามารถเพิ่มแรมได้อีก แปด ครับ หน่วยความจำครับให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์นั่นเองครับ ในราคาเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ จากสเปคที่เราพูดมาเมื่อกี้นะครับ เรามาดูกันที่การใช้งานทั่วไปกันก่อนเลยครับ ว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยทำได้ดีขนาดไหนครับ อย่างแรกครับมาทดสอบการใช้งานโซเชียลมีเดียกันก่อนเลยครับ อย่าง Facebook ครับ สำหรับการเล่น Facebook นะครับ เราต้องรอการโหลดหน้าฟีดสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็สามารถจะทัชลื่นๆ ดูได้ลื่นๆอย่างนี้เลยครับ จุดที่ผมค่อนข้างชอบก็คือหน้าจอนะครับ มันมีความสดใสเนาะ แล้วก็เวลาทัชไปครับ ดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้ครับ มันจะไม่หน่วงนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาเราอ่านคอมเมนต์เอ่ยใดเอ่ยครับ มันสามารถจะดาวน์โหลดออกมาได้ค่อนข้างเร็วนะฮะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะ ปึ๊บ เห็นไหมเอ่ย นี่ดาวน์โหลดคอมเมนต์ได้เร็วด้วย แล้วก็เราสามารถจะดูรายละเอียดดูให้เพิ่มเติมดูมากกว่านี้ก็สามารถจะดูได้นะครับ ก็คือสามารถจะดูได้ครบเลยนะครับ นี่
เมื่อดาวน์โหลดตอนแรกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็สามารถจะใช้งานแบบลื่นๆอย่างนี้ได้แล้วครับ นี่ใครไว้เอาแบบไถฟีดเล่น Facebook ทั่วไปเนี่ยโอเคเลยนะครับ หรือใครนะครับจะเอาไว้ดู story นะครับ เราก็กดเข้าไปดูอย่างนี้ได้เลยครับนี่ ปึ๊บ นี่เป็นไง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Facebook เรามาทดสอบการใช้งานการดูคอนเทนต์ต่างๆกันบ้างนะครับ มาดูที่แอป TikTok กันเลยครับ ปึ๊บ การค้นหานะฮะก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ มาดูที่งานวิดีโอกันก่อนครับเพื่อนๆเป็นยังไงเอ่ย ปึ๊บ นี่ ก็ถือว่ารวดเร็วเนาะในการค้นหาในการทัดในการไถฟีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ปึ๊บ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 เร็วๆดูครับนี่มาดูเสียงกันบ้างครับ อ่าให้เพื่อนๆลองดูตรงนี้ครับ เราเนี่ยสามารถจะเปิดเสียงได้สูงสุดนะครับสามารถเปิด volume ได้สูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพื่อนๆนี่โอ้โหดังกระหึ่มเลยนะมาดูฮะ ดังมากฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น TikTok ครับเอาไว้ดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยคือชิลๆเลยนะฮะนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น TikTok การดูคอนเทนต์ต่างๆครับแล้วการเล่นเกมล่ะเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับการเล่นเกมครับเกมตลาดทั่วไปครับอย่าง อาร์ วี พับ จี Free Fire เนี่ยมือถือรุ่นนี้ครับ เอาไว้เล่นสนุกๆได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเป็นเกมที่ไม่ใช่กราฟิกหนักๆนะครับเกมทั่วไปที่เราเล่นเนี่ยมือถือรุ่นนี้เล่นได้ครับ สำหรับ อาร์ วี นะครับสามารถจะปรับได้สูงเนาะแต่ไม่สามารถปรับสุดนั่นเองครับแล้วก็สนามรบนะครับเราเนี่ยก็สามารถจะเปิดเป็นโหมด frame rate สูงเล่นได้ชิวๆครับไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับว่าเล่นแล้วเป็นยังไง ตอนนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเมื่อเราเข้ามาในเกมครับเราปัดมาฝั่งนี้ครับก็จะมีเป็นโหมดเกมมาให้นะฮะเราสามารถที่จะเลือกปรับเป็นสมดุลนะครับเป็นโหมดประหยัดพลังงานหรือว่าจะ boost ให้เครื่องแรงขึ้นมาก็ได้นะครับส่วนกราฟิกครับก็สวยมากๆนะการเดินเอยอะไรเอยนะฮะแล้วก็ลองดูนะครับการ touch การกด skill ครับก็กดได้แม่นๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆนี่เดินแบบใช้ skill รัวๆอย่างนี้ได้เลยครับ นี่กด skill แม่นนะที่ผมค่อนข้างชอบก็คือมัน touch ได้ลื่นนะครับกดได้ลื่นๆแต่เวลาเราเข้า team fight หนักๆนะครับก็คือ frame rate ครับก็จะ drop ลงมาบ้างเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราเข้า fight ประมาณนี้ครับผมประมาณ สามสี่ คนคือเล่นได้สบายนะ touch ได้ชิวๆแต่เมื่อถึงเมื่อใดครับที่มันใช้กราฟิกสูงๆเนี่ยมันก็จะมีอาการ frame rate แล้วก็มีอาการหน่วงลงมาบ้างนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมก็สำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับผมมองว่าเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆในกล้องนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับเน้นการใช้งานทั่วไปแบตเตอรี่อึดๆนะครับเล่นเกมบ้างไว้สนุกสนุกกับเพื่อนนะครับมือถือรุ่นนี้ฮะสำหรับผมก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับเพื่อนๆแหละครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ เจ ไนน์ ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line แอท เจ ไนน์ Phone Facebook เจ ไนน์ Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J nine.
เรารับประกัน ห้า
รับประกัน ห้า ปีเลยเหรอ
สำรอง
มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย